คุยแหละไอ้สัตว์ ก่อนจะเหลี่ยมขอให้มึงเนียนๆหน่อยเหลี่ยมโง่ๆเหลี่ยมควายๆก็อย่าเหลี่ยมเลยนายเดี๋ยวโดนต่อยอ๋อ มันไม่ผิดที่มึงลับหลังแต่ผิดที่ทำดีต่อหน้าแม่มึงคงเลี้ยงก่อยๆสันดานมึงเลยถอยสิท่ากูดูนิสัยและสันดานดูยังไงมึงก็ยังไม่มีดีเก่งแต่ลับหลังมึงก็เชิญทำไปพงเฮียได้ใจกูเลยลูกเอาหมาในปากมึงออกแล้วเอาตีนกูไปวางแทนและแต่กูด่ามึงไปถ้ามึงข้องใจมึงก็มามัดมือแทงเดี๋ยวไอ้สัตว์ เหลี่ยมทุกดอกไอ้กระจอกลูกอีดอกเหลี่ยมตลอดไอ้หน้าช่องคลอดมึงเอาตัวไม่รอดมึงควรถอดหน้ากากมึงออกถ้ามึงไม่เหลี่ยมกูก่อนกูก็ไม่เหลี่ยมมึงกลับไม่มีคนเคยบอกมึงหรอว่าแค่หมัดแยบมันก็อาจจะทำมึงหลับมึงมันไอ้กากไอ้สัตว์ขยะมึงมันไอ้ควายห้องตายสวะมึงเหลี่ยมกูทุกดอกแต่มึงกับบอกกูเพื่อนรักโถไอ้สัตว์ไอ้นกสองหัวมึงมันทุเลศยิ่งนักไอ้สัตว์ไอ้ทุเลศมึงทรยศมึงหักหลังมึงแปรพักเหมือนกับพิเภกโถไอ้ควายไอ้เสแสร้งมึงมันสวะมึงมันขยะคนเอาไปคัดแยก